Hello, my name is Mr. Blacklist โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนวิธีเปิดใหม่ และในเซิร์ฟนี้ผมตัวเตี้ยมาก ไม่รู้ทำไม เร็วดิวะ ไม่เครื่องค้างนิดหนึ่งโปรโมทเซิร์ฟเหรอ ไม่ ผมไม่โปรโมท ไอ้ภูโปรโมทไปแล้วนะ โอเคนะ ไม่ใช้นู่นละ มาใช้แบบลูกศรดีกว่า อะไรอะเขาเรียก นี่นะ เดี๋ยวผมบอกทางไปก่อน แล้วเราจะไป PVP ไปทางนี้ เดี๋ยวแหลกชะมัดเลยว่ะ ผมก็เห็นในเปิดหน้าเลยใช่ไหมโอเค จัดไปมันเปิดผมไม่เปิดนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน ผมไป PVP แป๊บนึง เฮ้ย แหลกชิบหายเลย แม่งโคตรแหลก โอ้โห แม่งแหลกชิบหาย ผมจะ PVP ได้ไหมวะ ตอนอัดคลิปอะมันชอบแหลกอะแต่ว่าตอนไม่แหลกเลยอะนี่ไงนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้เรือ เป็นเซิร์ฟของคนไทย ดูจากธงแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้า PVP แล้วคุณจะไม่มีทางออกมาได้ยกเว้นทับล็อบบี้หรือ HUB เชี่ยแหลกชิบหายเลย คงเวียพี่กูไม่ได้ไปไอสัตว์เข้ามาเฉยเลย เข้ามาทำไมวะ กลับดีกว่า ผมชอบพิมพ์คำว่าล็อบบี้มากกว่า ไม่รู้ทำไมชอบพิมพ์คำว่าล็อบบี้เพื่อกลับมาในโลก เนี่ย ไม่รู้ทำไม เมื่อกี้ไอ้ภูมันหัวเสียมั้งมันเลิกเล่นแหละ แม่งกูกว่าเล่นได้สัตว์เป็นชาติเฮ้ยใครกูไม่สนอ่ะ กูไปดีกว่า โอ้ย อย่างมันบักอยู่ด้วยอ่ะไอเนี่ย จะไม่เปิดกล้องนะ โอเค อายุโอเค โอเค ไม่ว่างช่วงนี้นะครับ พอไว้ก่อนวันจันทร์ถึงศุกร์ ไม่ได้ว่างนะครับ ไม่ได้อ่านหนังสืออะไรหรอก เรียนพิเศษ วันพฤหัสก็ไม่ได้ว่างเหมือนกันนะครับ เรียน จริงๆวันพฤหัสหยุดต้องหยุดนั่นแหละ แต่ผมไม่หยุด ผมต้องเรียนต่อ เรียนพิเศษต่อฮะ ผมก็เลยหยุดไม่ได้ เสียดาย โคตรเสียดาย แอปเปิลทองจะเอามาทำไมวะ แม่งเอามาเปลืองชิบหายเลย เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะไม่ใช้ชุดเกราะเพชรในการสู้ เสียดาย ผมจะไม่ใส่หมวกในการสู้ เอากดผิด หมวก ถามว่าชุดเกราะใครให้ นั่นแหละครับ ไอคนที่ชวนเข้าแคนนะ ไอมิสเตอร์ภูตอน มันให้มาทำไมไม่ได้ใช้ เนี่ย นั่นไงแหลกไอสัตว์ แหลกโคตรๆเลย ไม่ได้แหลกแบบธรรมดา แบบโคตรแหลก เดี๋ยวเล่นเซิร์ฟนี้เสร็จก็ไปโปรโมทเซิร์ฟคิด PVP มินิเกม ผมยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง อาจจะมันบั๊กไม่เห็นชื่อไม่เห็นตัวหรือว่าอะไรวะ ทำไมผมมองไม่เห็นใครเลย เฮ้ย มันบั๊กไม่เห็นชื่อไม่เห็นตัวหรือเปล่า อะไรวะ โอ้โห ดาบก็เป็นแค่ดาบหินธรรมดานะครับ ไม่ PVP แม่งอะ จบ มาโปรโมทเซิร์ฟเฉยๆ พีแม่งแล้ว ไม่เหี้ยรำคาญ แม่งรำคาญชิบหาย กูจะ PVP มึงก็ไม่ให้กู PVP เพราะกูไม่อยาก PVP เอากูหลุดเข้ามาในนี่เฉยเลย ไอ้สัตว์กวนประสาทชิบหาย ก็เดี๋ยวพาไปดูก่อน ของฟรีเอาจากตรงนี้ได้นะครับผม เนี่ย มันเป็น 0% กด 0 บาท กด 2 ครั้งแบบนี้ อันนี้มันได้อะไรวะ กด 2 ครั้ง นี่ แล้วคุณจะได้ของมา มันได้อะไรวะ เอ้ย ไม่เกี่ยว ให้อะไรวะ ไม่เห็น เดี๋ยวกดใหม่ นี่ ได้แล้ว แต่ไม่รู้เป็นอะไร ให้อะไรวะ เดี๋ยวทิ้งดาบ ทิ้งดาบแล้วกด เดี๋ยวเป็น 0 บาทนะครับ มันคือดาบ ใช่ไหม นี่มันคือดาบ นี่มันเพิ่มเป็น 5 แล้ว โอเค สำหรับอะไร ไม่มีอะไรทำแล้ว โปรโมทเซิร์ฟเฉยๆ เซิร์ฟนี้ก็ได้มาจากใคร ได้มาจากภูทาวัน ได้มาจากไอ้ภูนะครับ เอ้ย แหลกชิบหายเลย แม่งไม่เล่นแล้ว ไปไปไป เลิกเลิกเลิก โอเค สำหรับวันนี้ก็แบบนี้แหละครับ วิธีจบใหม่ Goodbye see you again ลาก่อน เจอกันพรุ่งนี้ ไม่ดิ เจอกันวันเสาร์หน้า หรืออาทิตย์หน้า เจอกัน โอเค อย่าลืมกด subscribe ช่องผมและช่อง Mr. POOTAWAN และช่องอะไร ภูมันโปรโมทให้อยู่ ชื่อจีน เคโคโอม เคโคโอม ใช่ไหม จำไม่ได้ชื่อ อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก ถึงจะไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษก็ยังอ่านไม่ออก โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องผม ช่องภู แล้วก็ช่องจีนนะครับผม โอเค goodbye.